สวัสดีค่ะมาในไทยอุดรกับมุมจะไปเดินเขาแล้วจ้ะอันนี้เติมน้ำมันเอง อยู่นอร์เวย์เขาต้องเติมเองให้บริการ
เติมแล้วเต็มถังแล้ว
เต็มถังเต็มถังเท่าใดราคาไปละ
อันนี้ถังน้อย ถังไม่ใหญ่หรอก
สี่ร้อย สี่ร้อยหกสิบสอง
เพราะว่าไม่มันมีของมันอยู่แล้วไง
เห็นไหม แวะ แวะเติมมันน้ำมันแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำไป ซื้อของกินเนาะมื้อนี้เนาะ ก็จะไปภูเขากัน อากาศมื้อนี้ ภูเขาหมอกเต็มเลย ลุ้นกันว่า เข้าไปถึงภูเขาแล้วมันจะเปิดไหมอากาศค่อนข้างเย็นไออุดรจะพา ขึ้นเขาเลยค่ะ ขับถึงที่แล้วเดี๋ยว กำลังเตรียมของกันเพื่อจะ ไปแล้วเราออกเดินทางกันแล้ว เอาจุดเริ่มต้นกัน ขึ้นหนึ่งจุดสี่สีแดง เออสะพาน จะรอดปะล่ะ บลูแบร์บลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่สุกเต็มอยู่
หัวแถวพร้อมหางแถวพร้อมเดี๋ยว
เฮาสิฮอดเขาบ่ได้เฮาสิกินแต่
บ่บ่
เฮาสิกินหมากบลูแบร์บลูเบอร์รี่
เติมพลังก่อน
เติมพลังไปนำทาง
เอาวิตามิน
หน่วยใหญ่พร้อมนี่นี่แม่ ฮัลโหลหน่วยใหญ่จ้ะ ใครมา
โอ้ย
เนี่ย จะถึงไหมยอดเขา
มาบ่มียางกายหรอกว่ะ
โอ้ยเฮา เฮาเก็บอยู่นี่จักเครื่องมือแบก
แล้วขอบปาก
นะแป๊บเดียว
บลูเบอร์รี่ป่า
บลูเบอร์รี่ปลา
ไปไม่ถึงไหนเลยเนี่ยเก็บแต่บลูเบอร์รี่เนี่ย
อืม
ฮัลโหล Thai Udon
เก็บหมัก
เจอแม่บ้านอินดี้
เก็บหมักเล็บ
โอเค
ฮัลโหล
แมว
ไปด้วยกันกินบลูเบอร์รี่ถึงฮอดบ่เฮาภูเขา
<laughs>
เก็บหมากเล็บแมวนอร์เวย์
มักเล็บแมว
สวยมากเลยค่ะ ปวดขา
โอ้ย
อะไร
ดำจุ่มกุม
พูดนะ
มีแต่หน่วยใหญ่ๆ
อืม
เนี่ยตรงเนี้ยลูกมาเริ่มเลยเมื่อกี้
อืม
อุ้ยไม่ต้องไปละเขาเฮาเก็บหมักบุรีซะ
รู้ว่าไม่ต้องขึ้นออกมา
เขาว่ากินนะ
ไปเอาคู่เอาถังเออว่ะเราไม่ต้องไปไหนไกลเลยนะเนี่ยเรามาเก็บตรงนี้เลย
เดี๋ยวเรามาเก็บ
เออว่ะเมื่อกี้นี้
บ่แม่นนะถุงลงมานี่
แมน
ลงเขามาหามาเก็บพักผ่อนมาเก็บบลูเบอรี่เมียบ้าน
มือมามาบ่
มามามา
มือไหน
หัวเจ้าหน้าเขาบอกว่า
อื่นอ่ะ
มืออื่น
มืออื่นอากาศดีไงเขามาเก็บบลูเบอร์รี่
โอ้บ่ บ่มาแล้ว
บ่มาแล้วเอาขึ้นมาดิค่ะ
เก็บมือนี่ละ
เอา
บ่มาแล้ว
ตาเจือได้มูจังสันได้ เอาขึ้นไปนี่สิ
บ่ <laughs> บ่มือหนากับ
กันดีๆอยู่ขึ้นมาจังสัน
<laughs> มาแล้วเด้มือนี่ก่อนสิเมียเฮาเก็บตัว เออตาคีบตาคีบ ไปแล้วพักผ่อนดูน้ำตกแล้วกันเดินทางต่อ ฮ้อน ต้องลอกคราบผ้า กันแดด ขึ้นทางชันสีแดง
โอ้ยนี่คนขึ้นจนอัน คนเดินขึ้นตรงนี้จนกิ่งไม้อันเนี้ย
มันเหมือน
เกลี้ยงเชียว
เออ ป้าบุบรีมีตลอดทาง ขึ้นเขา ถ้าจะ ชมบุบรี ขึ้นสากโม กินได้ถอดเสื้อ ถอดผ้าแล้วป่ะ ผ่านหนึ่งด้าน
ไหนแอ่งหม้อกระทะไม่เห็นมีเลย
ยังไม่ถึง
โอ้ยมันต้องไปต่อเพิ่นฮอด
มันยังบ่ฮอด
เออ
คือเอาหมูปีนเขา
ฮ้อน
เปียกไปบ้านนี่เหลือมไม่บ่เหลือมนี่ เกงหนอกเกงในเริ่มถอดยากแล้วเปียกติดตัวแล้วเนี่ย
ที่เป็น
อันนี้แค่พัก
เป็นเห็นไหมเป็นหินหลุมนะ
อันนี้พัก
เออมันเป็นหินหลุมยังวะ
เออ มัว มาอะไรฮอดนี่
เป็นหินหลุม
เอ้าเมื่อบาดเนี่ยท้ายเอา
อ๋อต้องลงแล้วก็ขึ้นใช่ไหม ใส่เบิ้งดูใส่เบิ้งดู เจ๊เอามีดใส่เป้ด้วยมีดเราเดินป่าเราต้องมีมีด
ใช่ไหม เราต้องโชว์ น่าชื่อ
อุ้ยมีแห้งค่ะบัดนี้ มนุษย์ขี่ห้อนมีแห้งแล้วบัดนี้ เย็นสบายแล้ว เบื้องนึงนี่เปียกข่อยว่าเจ้าข่อยสิตาย ระวังเด้อนี่ผู้ใด
ขาลงได้ป่ะนี่
ข่อยอัน เกือบจะบ่มีอันนั้นลูกดอกน่ะ
เออ ค่อยๆ
ตีลงกาลงมาข่อยเบรกเจ้าบ่อยู่ดิ ข่อยไปน้ำเจ้าเลยเด้
เออ
ต้นสนนะ
ฝนหยุด
ฝนหยุด
อ่านเป็นภาษาอังกฤษก็
ฝนหยุดบ่
ฝนหยุด
ฝนหยุด
หยุดเดี๋ยวนี้
ฝนหยุด
เป็นยัง ลิ้นหอย
นี่เลย
เป็นจกโลกพุ่นติพุ่นอ่ะ
โอ้ยอย่าว่าไปไกลไปเรื่อยๆเถอะ
ฮะ หาเขาคืนหลังนี่ เขาคืนหลังแคมปิ้งเนี่ย ให้สิไก่ดิเบิ่งส่งเลย
เออมันน่าจะมีทางนี่เราลงทางนี้ก็ได้นี่ไม่ได้เหรอ
รถเราล่ะ
เออ
รถลาสตาร์แคมปิ้งเนี่ยอยู่อยู่ตรงนี้เราไปเห็นเลย
ตรงนี้มันเย็น
เย็นอยู่นะเจ๊เพราะว่าลมมันมาจากฝั่งนี้ไง
ทางลงเหรอนั่นน่ะ ลงไปอีกเหรอ
ลงอีกร้อยเมตร
เหรอ
ตรงนี้เปล่า
ไม่ลงได้ไหม
ขาขาจะขึ้นเลยสิ
ไปให้ถึงก่อน
ขาขึ้นดิ
เราไม่ขึ้นทางนี้นะมันมันอ้อมนะพี่
มันอ้อมเหรอ โอเค อ้อมก็ดี
เออขาขึ้นเลย
Jettegrytene ศูนย์จุดหนึ่ง กิโลลง ลงเขา
ขาคิ้วไปหนาขาได้เพราะว่าเราหนาแก้มแดงต้องคือนี่
พักผ่อน จุดพักผ่อนจุดจุดชมวิว อันแน่
เพราะว่า
รุ่นละสตาร์แคมปิ้งอยู่ข้างหลัง
มันไม่แดงนะมันแดงมากจนหัวซื้อหนาวเห็นปะ เออใช่ต้องลง พอมาถึงตรงนี้
นี่เพื่อนเริ่มรวมทางมาข้างหลังสองคน ลืมลืมกดเว้ยลืมกด
อีกต่างหาก
จะได้รูปไหมเนาะ
ลงจนเมื่อยคนลงเรียงให้ท่าสวยงามเด้อ
ก็ไม่ลงหมาเมื่อกี้น่ะ
มา
กูดีเลย
ยังหัวเราะหัวแสบหัวทั่ว หายไปแล้วจะขึ้นได้เหรอ
ยาวดิ
ฮะฉันยิ่งขาสั้นๆอยู่ถ้าช่วงช่วงยาวๆฉันจะได้
ก็โหนสลิงเอา
เอาไม่ว่าจะมาทางเดิมไม่เหรอ
ไอ้เจ้าไอ้เจ้าว่าไม่ได้กลับทางนี้นะ ไม่ได้กลับทางนี้หรอก
เอ๊ะเสียวหนาล่องยางเดียว ไม่ได้สนสูตรกูเลย
เดี๋ยว ตรงที่ลงก่อนบ่
เอาหนูลงก่อนหนู
อันนี้ในห่าง
เธอ
อันนี้เขาให้โหนลง เนี่ย
เออ
โหนลงมา
ค่อยๆลงมา
เราไปไหนวะ
สีแดงนู่นไงหลัก
ฮะไปนู่นอีกนะอ๋อ นู่นบันไดอยู่เฮ้ยนู่นมันต้องขึ้นไปนู่นอีกเหรอ เห็นมันวนไปนู่น
อ้าว
ไปอะไรเพื่อ
ก็มันขึ้นลงขึ้นลง
ไปหาคนแล้วนะ
แล้วอันนั้นคืออะไร นี่ออก
อุ้ยเสียวมากเลย
มา มันหนักปะนั่นติเจ้ พูดถึงตะยานก็ยานอยู่นะเจ๊ มาแล้วมาแล้ว Thai Udon มาแล้ว
อ๋อช่วยพี่แม่
ไอ้ไอ้ลูกจับไอ้ลูก
โอ้ย
โอ้ย
ตกลงมาต่ำตก
ก็บอก
เอ้า
โอ้ย
คือเฝ้าแท้
อีหยังเป็นอีหยัง
ตัว
เป็นอีหยัง
ยกขาบ่ออกจาก ก็เลยเอาโตเจ้าของเนิ่ม บอกแล้วอย่าไปหมดขา
จะให้ไอ้ลูกจะบอกจะบอกไอ้ไอ้หมุนจับไอ้ลูกจับทีว่า
ไม่ถ้าเกิดหนูถ้าเกิดตกลงมาหนูไปก่อนนะ
นี่ ขวามันจะตกไปทางนู้น
ตกทางนี้ด้วยเมื่อกี้ถ้าเกิดตัวมาเร็ว
เอายังก่อน
ไม่ถ้าตกตกทางนี้
นี่กิ้งลงมานี่
เออ
ตกหนูไปก่อนเลยนะน่ะเรียบร้อยเลยนะหนูนะ
ไป เอาเอาไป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 ก่อน
ไปทางไหนห้าวัน
มา
ลงแล้ว
นั่งได้ไกลๆตัวเยอะไปเอา
ลื่นนะน้ำตรงนั้นไต่ขึ้นไป
จับเชือกจับ
ใช้น้ำมันลื่น ฮัลโหล
ฮัลโหล
เพี้ยนลงมาได้แล้วเพี้ยน
เพี้ยนเพี้ยนลงมาเพี้ยน
เพี้ยนลงไปก่อนแล้วเพี้ยน เดี๋ยวตามไปเพี้ยน
ถ่ายมันเหมือนมันรูใหญ่แล้วไม่ค่อยเห็นว่ะ
ไปเลยไปเลยสองคนนั่นน่ะ
แกต้องกดตรงเลขห้า แล้วแกจะเห็นมุมกว้างมากค่ะแกเห็นข้างล่างไหมเออมันจะ
อะไร
เออ
เป็นมุมกว้างมากๆ
สองเท่า
สีโบสีเบ่งนี่แล้วขึ้นมาเน่
โอเค
ตายแล้วขึ้นไปนี่
ตกลงเราจะลงทางนี้ใช่ไหม
ผู้หญิงมาเย็บไอ้พรมาสาบางเนี่ยมันลึกบ่
ฮะ
เจี๊ยบ
เอา
เสียวว่ะ อย่าทำอะไรหวาดเสียวขนาดนั้น
เออ
อ้าว
ถอยหลังไป
เออมันก็ได้สวยนะเนี่ย
โอ้น้ำไม่ลึกหรอก
ไม่ข้างหลังนู่นไม่ใช่ข้างหน้า
ไอ้เจ็บวะ เจ็บ เจ็บนางลงเว้ย
ทางลงมันชันมาก
โอ้ยแต่ลูกชายเขาก็ไป
มันต้องไต่บันไดลง
ชายเขาเก่งตรงนี้เหรอ
แต่ถ้ามีคน
มันชันกว่าตรงนี้ที่
อืม
ต้องมีคนดูแล
เราผ่านมาแกบอกเพราะแกเคยมาแล้ว
ใช่
ไม่ถ้าเกิดได้ถ้ามาขึ้นตรงนี้ไปมันจะดีไง
ใช่แกบอกขาลงฝั่งเนี้ยจะชันกว่า
แต่ว่านี่เราลง
กูถือ
ฝั่งนั้น
Go to
ทาตัวลิกิโมเต
Ligamota.
ลูกลงมาแล้วนะคะ ทีนี้ก็ เดี๋ยวพี่คุณนาย Thai Udon จะลง นั่นแหละเอาขา เหยียบอันนั้นมาก่อน โอเค หันหลังไม่ อ่า แล้วอีกขาหนึ่ง ลงมาอีกอันหนึ่ง นั่นแหละ แล้วทีนี้มือจับตรงที่ตีนแรกเหยียบ จับให้ถูกข้างสิ เออ นั่นแหละ ทีนี้โยนตัวลงมาเลยค่ะ อันที่สาม ทิ้ง ทิ้ง ทิ้งน้ำหนัก <laughs> โยนตัวลงมาเลย <laughs> ไทUdon ข้าง เอาเหยียบมาเหยียบมา เออ นั่นแหละ วางเท้า โอเค ได้แล้วจ้า ลงมาเลย โอ้ my god เราไม่ต้องมองนะคะ ลงอย่างเดียวเลยค่ะ ไม่ต้องมอง ไม่ต้องมองที่ไหนทั้งนั้น เออ จิตสัมผัสแบบเจนยานทิพย์ลงมาเลยจ้า นั่นแหละ นั่นแหละ โอ้เก่งมาก
เกือบอยู่เขาผู้เดียวนั่นนี่
เกือบแล้ว
เกือบลงมาได้แล้วนี่ตาย
เอาปะไตจังย่างเอา
ร้อยเมตรตั้งร้อยเมตรหรอวะ
นู้นมีบันไดไปต่ออีก ไปไปท่านผู้นำไป
ไอ้ลูกอยู่สุดท้ายท้ายหน้าท้ายหลัง
หนูกับใครวะ
ได้อ่ะ
ปีนไปจ้า ปีนไป เอานำหน้าเร็วท่านผู้นำ อันนี้ลุงจะไม่ตัดต่อเลยนะ อันนี้เรียลิตี้มากเลย ใครเหี่ยก็เหี่ยตรงนี้แหละ อาจจะทำเพี้ยนเหี่ย ไปเราหมวกแดง หนูน้อย หนูน้อยหมวกแดงไปแล้ว เริ่มมีปัญหาแล้วนะคะ เริ่มรู้สึกว่าสูงลงไม่ได้ เอายายา เอาขาอยู่ไหน
นี่ลงมาจากข้างบนนี่แหละ
บอก
ยางสั้นเลยบัดนี้จิลงพากันลงไปอีก อ๋อการเฮ็ดยังบัดนี้
เดี๋ยวนะ จับท่ากัน
ถ่ายรูป เฉยๆ โลกไม่จำ
โลกไม่จำถ้าไม่ตก
ถ้าไม่ตก
ยืนยืนได้คนเออ
เป็นการส่งโต
นี่สวยว่ะ ลงมาแม่
ขึ้นนะปะ
ว่าแม่เฮ็ด
ว่าแล้ว
โอ้ยเพิ่นยืน
นู่นลังนก
ถ่ายรูปซื่อ
ขึ้นไปกระจีกันตัว
ๆมันสิหักด้วยน่ะ
ต้นไม้
แล้วต้นต้นไม้แน่
ย่านต้นไม้สีก
ไม่หรอกต้นมันแข็งไง
ชมวิว
จะมาดูก่อนให้มันได้ภาพนี้นะ
เอาไปใกล้ไรเสียว
หมุนหัวเข้าไประวังเออ
โอ้ยเออเอา
เออ
มันเขียน
น่าสงสารต้นไม้มากเลยอะ
ไอ้ลุงเกิดมาแต่ละตัวต้นใหม่ได้ได้ลูกมึงอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว มันเขียนกู
เอ๊ะว่ามันดีดปากเมื่อกี้ตอนลงเมื่อกี้น่ะ
โอ้ยเนาะเอาเอาไป
เอามันคือสั่น
มันก็สั้นทั้งสั้นละเดี๋ยวยังขึ้นด้านสั้นดึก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 
สัน จะเอายอดต้นไม้อีก
เออขึ้นยอดเขายังบ่สะใจพ่อยังมาขึ้นยอดต้นไม้อีกอยู่โอ้ยคนเฮานี่ เออตกลงมานี่ลงเขานี่ <laughs> ขึ้นนะลืมอายุเลยแต่ละคน
อันนั้นอะไรวะ
ถ้าปีนแล้วได้ต้นไม้ มันมันนั่นละ
ใช่ไหม
บ่แม่นที่เด็กกลับขึ้นไปล่องหัน
เออ
ต้องใส่
โดนงูรัด โคตรเหมือนเลย
ขาลงก็เริ่มสบายสบายแล้วพักผ่อนรีแลกซ์ถ่ายรูป
น่ะ เห็ดเห็ดแคนทาเรล
เฮ็ดเขาเรียกอย่างก็เฮ็ดมันปู
แคนทาเรลเห็ดมันปูนี่ไง
เฮ็ดคันตะแลนเฮ็ดมันปู
เนี่ยเนี่ย
เฮ็ดกำลังออก
เออกำลังเริ่ม
ไป
เพราะว่าได้กินเห็ดหนูได้กินเห็ดอยู่ได้บางนึงนี่ เห็นว่าที่ว่าอยู่
อ้าวตอนนี้เขาก็สิย้อนกลับไป หาที่จอดรถ เพราะว่า จอดรถไว้เขาลง ลงอีกข้างหนึ่ง
สะพานนี้โคตรหวาดเสียวเลย
อย่าไปเลยเรา
มันเป็นทางเล็กๆทางไปรษณีย์ไง ทางที่ไปรษณีย์เขาใช้เมื่อเมื่อแต่โบราณนานมา